แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาเล่ากันเป็น EP EP ไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่พิมพ์เล่าเรื่องถ่ายทอดเรื่องราวเป็น EP ของพิมพ์นะคะ พิมพ์ก็จะทำอาหารทำกับข้าวไปเที่ยวนู่นนี่นั่นของพิมพ์ตามภาษาพิมพ์ไปของคนที่มีความสุขนะคะทุกคน
ป๊าดทุกคน 2,200 แหม เฮ้ย คือแพงแท้ แต่ว่ามันอุ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะทุกคน
ล่องเรือมองน้ำใส แดดส่องลงไปในพื้นน้ำ มองฟ้า ฟ้าก็เป็นสีคราม สาวชลบุรีคนงาม มาเป็นมาดาม ในดินแดนสวีเดน
ฮัลโหล ชีวิตสาวไทยในสวีเดน สวัสดีค่ะ วันนี้พิมพ์จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูกิจวัตรประจำวันที่พิมพ์ทำนะคะ ชีวิตก็ไม่มีอะไรมาก วิ่งขึ้นรถบัส วิ่งขึ้นรถไฟนะคะ คือที่พิมพ์ไปซื้อลิปสติกสองแท่งนี้มา คือผู้ใหญ่บ้าน แกให้presentkort เป็นบัตรของขวัญนะคะ ให้พิมพ์มาสามใบนะคะ พิมพ์ก็เลยไปแวะใช้บริการทันที กลัวแบบว่ามันจะบูดจะเน่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขำกันไปนะคะ ก็สวยอยู่ พิมพ์ชอบใช้ยี่ห้อนี้นะคะ Max Factor นะคะทุกคน Max Factor X นะคะ เป็นลิปสติกที่เนื้อดีมากๆ และพิมพ์ชอบ พิมพ์ใช้มาบ่อยมาก แล้วก็ยี่ห้อหนึ่งที่พิมพ์อยากแนะนำก็คือ Sephora นะคะ เป็นลิปสติกของ Sephora เป็นลิปเนื้อดีเนื้อนุ่มนะคะ แต่ส่วนมากคนน่ะไม่ค่อยพูดถึง เพราะว่ามันไม่ใช่แบรนด์นะคะทุกคน แบรนด์เนมอะไรทุกอย่างพิมพ์ก็เคยใช้มาแล้วนะคะ ก็ไม่ถูกใจเท่ากับลิปสองตัวนี้ที่พิมพ์ใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบุคคลเราชอบตัวไหน เราชอบแบรนด์ไหน เราชอบใช้แบบไหน เราก็ใช้แบบนั้นนะคะทุกคน ขึ้นอยู่ที่ความชอบนะคะ เลือกซื้อเอา เลือกใช้เอานะคะ พิมพ์จะมาพูดถึงเรื่องที่เห็ด เรื่องเห็ด เรื่องฤดูเห็ดที่กำลังจะหมดลงนะคะ เราก็ไม่มีเห็ดให้เก็บนะคะ ปลาเราก็ไม่ได้หานะคะ พิมพ์ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ คุณป้าคุณยาย พี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะคะ อยากให้พิมพ์ทำคลิปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตความรักกับผู้ใหญ่บ้านสวีเดนอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยากให้พิมพ์เล่าเรื่องราวชีวิต ตีแผ่ชีวิตอะไรพวกนี้นะคะ อยากจะมาขอความคิดเห็นกับเพื่อนๆนะคะว่าพิมพ์ควรจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของพิมพ์ไหม เล่าเป็น EP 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 ไป พิมพ์คิดว่าน่าจะมีหลายร้อย EP มากนะคะ ชีวิตของเรา เล่าเรื่องเศร้าให้เป็นเรื่องตลกขบขันได้นะคะช่องของพิมพ์อะมันจะรวมทุกอย่างนะคะ ไม่เฉพาะเก็บเห็ดหรือว่าไม่เฉพาะหาปลาพิมพ์อยากให้ช่องของพิมพ์อะรวม เรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับ ชีวิตของพิมพ์ นะคะ พิมพ์จะไม่หยิบยกเรื่องของใครมาพูดมาเล่าทั้งนั้นนะคะ พิมพ์จะหยิบ เล่าเรื่องราวของพิมพ์มาพูดให้พี่ๆFC แฟนคลับได้ฟังดีกว่า รับรองมีทั้งตื่นเต้นเศร้า นะคะ ฮึดโอ้ย ครบรส ครบรสทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พิมพ์ก็อยากจะก็เป็นความคิดที่ดี พิมพ์ก็คิดตั้งแต่แรกแล้วว่า พิมพ์อยากจะมาเล่าอะมาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของพิมพ์อะให้ทุกคนได้ฟังว่า พิมพ์ผ่านมันมาได้ยังไง พิมพ์เอากำลังใจที่ไหน ต่อสู้นะคะ พิมพ์ทำมันมาได้ยังไง นะ กว่าจะพิมพ์จะมาถึงวันนี้นะคะ วันที่พิมพ์อะ นั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ ชีวิตไม่ต้องมาคิดว่าเดือนนี้จะจ่ายค่าไฟ เดือนนี้จะจ่ายค่าน้ำ เดือนนี้จะจ่ายค่าบ้าน เดือนนี้จะจ่ายค่าเทอมลูก เดือนนี้จะให้พ่อกับแม่ เดือนนี้จะจ่ายค่ารถนู่นนี่นั่น โอ้ยฉันเป็นคนมีค่ามากมายค่ะทุกคน มันเป็น สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ของคนคนหนึ่งที่ มันมีอะไรเกิดขึ้นหลาย ๆ อย่างนะคะ ตั้งแต่พิมพ์ เป็นโควิดมา กำลังใจของพิมพ์เองนะคะ หรือว่าพลังงานสิ่งที่พิมพ์คิดบวกต่าง ๆ พิมพ์ผ่านมันมาได้สบายนะคะทุกคน พิมพ์ไม่เคยล้ม เกิน 2 วินาทีนะคะ พิมพ์จะลุกขึ้นเองโดยไม่ต้องมีคนพยุงนะคะ พิมพ์จะลุกขึ้นเองนะคะ พิมพ์คิดว่า มันไม่มีใครที่ช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะทุกคน แต่สิ่งหนึ่งอะ ที่ เราสามารถช่วยกันได้ก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นั่นคือสิ่งที่ดีมาก พิมพ์คิดว่าการให้กำลังใจ การมีน้ำใจซึ่งกันและกัน นะคะ ต่อมนุษย์ ต่อเพื่อนร่วมโลก การที่เรามองโลกในแง่ดี ไม่ใช่ว่าเราจะมองทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดี เราต้องมองทุกอย่างมีเหตุมีผลนะคะ และมองทุกอย่างเป็นเรื่องจริง เรื่องไม่จริง เรื่องโกหก เรื่องหลอกลวง เราต้องแยกแยะให้ออกนะคะ พิมอยากจะบอกว่าถึงพิมพ์อายุแค่ 41 ปีนะคะ แต่ชีวิตของพิมพ์อะโอ้ยข้ามน้ำข้ามทะเลมา ผ่านประสบการณ์ในชีวิตมาแบบ นับไม่ถ้วนนะคะ เหมือนแมว 9 ชีวิต <laughs> มีเพื่อนของพิมพ์นะคะ ที่เมืองไทยตั้งฉายาให้พิมพ์ว่าแมว 9 ชีวิตนะคะทุกคน เดี๋ยวพิมพ์อะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ดีที่พิมพ์จะมาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตจริงของพิมพ์ ตั้งแต่ชีวิตตอนพิมพ์เป็นเด็กจนกระทั่งณวันนี้อายุ 41 ปี นะคะ ที่พิมพ์ได้มาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ พิมพ์จะถ่ายทอดเป็น EP เป็น EP เป็นตอนๆไปนะคะ เพื่อนๆคิดว่าดีไหม ฝากทุกคนคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าชอบหรือเปล่า อยากให้พิมพ์มาเล่าไหมประสบการณ์ชีวิตจริงของพิมพ์ที่ผ่านมา เล่าเรื่องความรักที่ผ่านมา เล่าเรื่องพ่อของลูก เล่าเรื่องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ อาชีพการงาน ความรัก อดีตและปัจจุบันนะคะ อาชีพที่พิมพ์ทำคืออะไรบ้าง พิมพ์ทำอะไรได้บ้างนะคะ พิมพ์ มาอยู่สวีเดนอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์คิดว่าโอ้ยตายแล้ว ฉันคิดว่าต้องมีเป็นพัน EP แน่เลยทุกคน คือเวลาฉันเล่านะ ฉันก็แบบบ้าน้ำลายอะ เข้าใจปะ เวลาฉันเล่าแล้วแบบมีคนมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอของพิมพ์อย่างเงี้ย พิมพ์จะมี inner จากทางนั้นนะคะ เวลาพิมพ์พูดหรือพิมพ์เล่าอะไรอะ พิมพ์จะไม่มี จะไม่มีคอนเซปต์หรือว่าไม่มีหัวข้อไม่มีอะไรนะคะ ทุกอย่างมันจะมาจาก inner ข้างในของพิมพ์ พิมพ์ต้องมี inner ในการเล่าเรื่องณตรงนั้นด้วย อย่างเช่นจะให้พิมพ์มานั่งคุยนะคะ กินไปด้วยคุยไปด้วยอย่างเงี้ย พิมพ์ไม่สามารถที่จะทำได้ พิมพ์ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้เพื่อนๆคิดว่า อ่ะมึงจะกินสรุปมึงจะกินอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามึงจะเล่าอะไรเงี้ยพิมพ์อยากจะเล่าก็คือเป็น EP เรื่องนี้เรื่องนี้ไปเลยอย่างเงี้ยพิมพ์อยากจะเล่าตรงเนี้ยเวลาพิมพ์เล่าอ่ะพิมพ์อยากให้เพื่อนๆฟังแล้วเห็นภาพตรงนั้นไปกับพิมพ์ด้วยเหมือนทุกคนน่ะอยู่ในอดีตกับพิมพ์และอยู่ณปัจจุบันกับพิมพ์ด้วยพิมพ์เป็นคน ที่พูดอะไรอ่ะ บางครั้งที่คุณเห็นนะคะพิมพ์เป็นคนสนุกสนานนั่นคือตัวตนของพิมพ์แต่พิมพ์เป็นคนก็มีสาระนะคะทุกคนรู้จักกาลเทศะนั่นพิมพ์ก็มีทุกอย่างในตัวตนทุกคนจะเห็นถ้าเพื่อนๆติดตามนะคะช่องพิมพ์ไปทุกคนจะเห็นทุกอย่างครบเครื่องในคนคนเดียวนะคะ พิมพ์ไม่ได้บอกนะคะว่าพิมพ์เก่งแต่พิมพ์เป็นคนที่สู้ พิมพ์เป็นคนที่มีหัวใจแกร่งนะคะพิมพ์เป็นผู้หญิงที่ ล้มได้แต่ลุกขึ้นเป็นนะคะทุกคน ตรงนี้ที่พิมพ์อยาก มันก็ดีเหมือนกันตอนแรกที่พิมพ์อ่ะคิดอยากจะทำเล่าเรื่องแต่พิมพ์อ่ะต้องมี inner นะคะทุกคนมี inner มีผู้ชม ต้องมีเพื่อนเข้ามาอย่างเช่นพิมพ์อยากจะขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆพี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับทุกคนนะคะ แต่ละ EP อยากคุณออกความคิดเห็นมาว่าจะให้พิมพ์เล่าเรื่องอะไรเล่าเรื่องนั้นเล่าเรื่องนี้พิมพ์จะไม่เขียนคอนเซปต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้าอย่างเช่นทุกคนเล่ามาอย่างเช่นเล่าเรื่องความรักของพิมพ์กับผู้ใหญ่บ้านสวีเดนอย่างเงี้ย พิมพ์จะคิดเรื่องนี้ประมาณ1วันนะคะ แล้วพิมพ์จะพูดออกมาถ่ายทอดออกมานะคะเป็น EP นะคะพิมพ์ก็อยากให้เพื่อนๆอยากให้ทุกคนที่อยู่ใกล้พิมพ์ล้อมรอบตัวของพิมพ์มีแต่เสียงหัวเราะมีความสุขนะคะไม่อยากให้ทุกคนเครียดไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสนะคะ แล้วก็มีข้อความมานะคะมาหาพิมพ์ว่า อยากให้พิมพ์อะพูดเกี่ยวกับหาแฟนฝรั่ง หาให้บ้าง ทำยังไง อุ๊ย ถามถูกคนมาก ทุกคนหลายๆคนนะคะ ที่อยากเดินทางสายฝอ อยากรู้ว่า ชายยุโรป ชายต่างชาติน่ะ คิดยังไงกับสาวไทย จะทำตัวยังไงที่แบบว่าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาเล่ากันเป็น EP EP ไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่พิมพ์เล่าเรื่องถ่ายทอดเรื่องราวเป็น EP ของพิมพ์นะคะ พิมพ์ก็จะทำอาหารทำกับข้าวไปเที่ยวนู่นนี่นั่นของพิมพ์ตามภาษาพิมพ์ไปของคนที่มีความสุขนะคะทุกคน ส่วน อะไรที่พิมพ์เนี่ย พูดถึงก่อนว่าถ้าอะไรที่พิมพ์อยากทำให้นั่นคือมาจากใจของพิมพ์และเต็มใจ 100% นะคะทุกคน และทุกๆครั้งพิมพ์พูดจากใจเลยนะคะ ที่พี่ๆเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์น่ะพิมพ์รู้สึกดีมาก รู้สึกว่าเฮ้ยในโลกนี้ มันยังมีคนที่ยังอยากรู้อยากสนใจเรื่องราวของเรา ยังมีคนในโลกนี้อีกหลายคนมากมายนะคะ ต่างร้อยพ่อพันแม่นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเรา ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเจอกันหรือรู้จักกันมาก่อน แต่ ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจพิมพ์ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ณที่นี้เลยพิมพ์ขอบคุณมากๆจริงๆ พิมพ์ก็รู้สึกว่าและ พิมพ์เชื่ออย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนว่าการที่เราจริงใจอะกับคนดู มันก็เหมือนกับ เราก็ได้รับความจริงใจ และความห่วงใยมาเช่นกันนะคะ พิมพ์เชื่อแบบนั้น แล้วก็พิมพ์ก็เชื่อว่าคิดดีทำดีนะคะ ทุกคนก็จะต้องได้ดีแน่นอนนะคะ คนไหนที่ดูพิมพ์อยู่นะคะ รู้สึกท้อแท้หมดหวังในชีวิตนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองคิดดูว่าในโลกนี้ ยังมีคนที่แย่กว่าเราอีกเยอะนะคะ ที่เราไม่ได้เห็นนะคะ ไม่ต้องเล่าเรื่องใคร พิมพ์จะเล่าเรื่องของพิมพ์นี่แหละค่ะ ถามว่าพิมพ์เคยรู้สึกน้อยใจไหมที่แบบว่า ไม่มีบ้านหลังใหญ่โตๆ ไม่ทำไมถึงไม่มีโอ้ยเบนซ์สปอร์ตอะไรอ่ะไม่เคยรู้สึกน้อยใจ พิมพ์ไม่เคยรู้สึกอะไร พิมพ์รู้สึกเฉยๆนะคะ เพราะว่าครอบครัวของพิมพ์ พ่อแม่ของพิมพ์ปลูกฝังมาว่า เราต้องลุกขึ้นต่อสู้ทำมาหากินดิ้นรนด้วยตัวของเราเอง เราจะภูมิใจมากที่สุด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอใครคนไหนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเรา เขาพร้อมหยิบยื่นให้เราโดยที่เราไม่ต้องร้องขอ นั่นคือกำไรของชีวิตนะคะทุกคน นั่นแหละพ่อแม่พิมพ์สอนมา หรือ พ่อพิมพ์จะสอนเสมอว่าเราจนน่ะ แต่อย่าแล้งน้ำใจนะคะ พิมพ์จำได้เสมอ อย่ารอให้ตัวเองรวยก่อนแล้วค่อยให้ แล้วเมื่อไหร่เราจะรวย พ่อก็บอกแบบนี้ พิมพ์ก็คิดมาแบบนั้น แล้วก็ไม่เคยรู้สึกอิจฉา ไม่เคยรู้สึกน้อยใจ กลับรู้สึกมีความสุขไปกับเขา บุญพาวาสนาใครวาสนามัน ณ วันนี้ พิมมีรถ โตโยต้าคันหนึ่งนะคะ มีบ้านหลังเก่าๆคันหลังหนึ่งนะคะ พิมก็รู้สึกมีความสุข พิมรู้สึกว่าพิมไม่อยากได้อะไร พิมยังมีพ่อมีแม่อยู่ครบ มีลูก มีหลาน มีพี่น้อง มีหลาน มีพี่ป้าน้าอาอยู่ครบ ล้อมรอบพิม พิมก็มีความสุข ต่อให้คนอื่นจะพูดว่ายังไง พิมไม่ได้สนใจอะ เพราะไม่มีใครมาหาข้าวให้พิม พิมหาข้าวให้ตัวเองกินอะค่ะ นะคะ ก็พิมก็อยากจะส่งต่อกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังท้อแท้อยู่ณตอนนี้นะคะ พิมจะบอกอะไรให้ ปีที่แล้วอะพิมตกงาน เลิกกับแฟน พิมมีเงินในบัญชี5 โครนพิมอยู่ได้ เพราะอะไร ก็ฉันอยู่ได้ ฉันมีข้าวกินนะคะ เราต้องคิดบวกไปนะคะทุกคน พิมมาผ่านมาเยอะแล้วนะคะ ผ่านมาเยอะแล้วชีวิตนี้นะคะ พิมจะพูดตรงๆนะคะทุกคนต่อหน้าพิมเป็นคนเฮฮาสนุกสนานมาก แต่พิมเป็นคนที่ดื้อเงียบมากค่ะทุกคน ดื้อที่ชนิดแบบว่าหาตัวจับยากเลยทีเดียวไอ้คนที่แบบว่าดื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบ พิมบอกเลยนั่นน่ะชิดซ้ายนะคะ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าดื้อประมาณไหนก็ประเภทแบบว่า พิมพ์เพิ่งไปฆ่ากับคนคนหนึ่งมา แล้วก็เดินไปดูศพมันกับคนอื่น แล้วก็บอกอุ้ยน่าสงสารจังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะทุกคนจะเห็นภาพว่าพิมพ์ดื้อขนาดไหนนะคะ แต่พิมพ์แยกแยะออกว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูก สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนะคะ เพื่อนไปดูกิจวัตรประจำวันของวันจันทร์นะคะ วันนี้พิมพ์ไปไหนทำอะไรบ้าง พาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีของสวีเดนนะคะที่กำลังสวยงามเลยนะคะ ในสตอกโฮล์มนะตอนนี้ พิมพ์คิดว่าอาทิตย์นี้ก็จะร่วงหมดแล้วนะคะทุกคนจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ไปดูกันเลยจ้าไม่เสียเวลานะจ๊ะเพื่อนๆ
โอ้ยฝนน่าจะมาค่ะทุกคน เป็นสีงดงามนะคะ นี่ค่ะ จุดตรงนี้นะคะ ชื่อว่าแมรี่วิกส์นะคะกำลังที่จะเดินไปสกันทุนนะคะทุกคน สวยงามเนาะ ทุกคนหาดูเรือ ข้างล่างนี้ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็น ร้านอาหารเครื่องดื่มนะคะ ก็ส่วนตรงข้างหน้านี้จะเป็นที่เก็บเรือนะคะ สวนสาธารณะนะคะทุกคน ดูอีกมุมหนึ่งจ้า นี่โล่งๆแบบนี้นะคะ นี่บรรดาแม่ลูกอ่อนทั้งหลายนะคะ ก็จะมาเข็นพาลูกเข็นรถในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ นี่เข็นไปแล้วค่ะคนหนึ่ง นะคะ สังเกตดูนะคะ สวยงามนะคะโดยรอบ ทุกคนวันนี้ต้อง มาแวะโอเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ พิมจะซื้อ มาดูลิปสติกแป๊บหนึ่งพอดีหา สีสันสดใสไม่เจอ นะคะอุ้ยลดราคาด้วยวันนี้เราจะได้ลดราคาไหม มาทุกคน เร่งรีบ เวลาที่เร่งรีบนะคะ นี่ค่ะทุกคนพิมจะชอบยี่ห้อนี้นะคะ Max Factor นะคะนี่ แบบนี้สีมันจะเข้มแล้วก็สีมันจะนุ่มมากค่ะ ไปค่ะ แล้วก็มี อันนี้ไม่เคยใช้นะคะ อ๋อ L'Oreal อันนี้พิมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน อุ้ยสีนี้สวยมาก306ค่ะ สีชมพู เดี๋ยวลองเอามาทา เทสดูดิ ที่นี่มันมีให้ลองนะคะทุกคน เดี๋ยวพิมลองแป๊บหนึ่งนะ ป้าทุกคน 2,200แหม เฮ้ยคือแพงแท้แต่ว่ามันอุ่นเนาะค่ะ นี่ พิมมีบัตรนะคะพิมก็เลย แวะมาดูแถวนี้ โอ้ เวลาก็น้อยนะคะทุกคน ดูผ่านๆก่อน นี่ค่ะทุกคน นี่คือบันไดเลื่อนนะคะสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สูงมากทุกคน
Nästa, Gullmarsplan. Byte till tunnelbanan mot Hagsätra samt till tvärbanan.
สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคน ตอนนี้ผมพิมพ์ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ขอตัวไปทำ
พักผ่อน ในวันสบาย อบซาวนาริมบึงน้ำใส หันไปมองชมวิวในบึงใหญ่ ทิวทัศน์ใกล้ไกล ไปกับสาวไทย ในสวีเดน สุดจัดชัดเจน พิมพ์ชนกรออยู่ ท่องเที่ยวเรียนรู้ เรียบง่ายสไตล์พิมพ์ เห็ดก็มี มากมาย เรียบง่ายสไตล์พิมพ์